สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับคำน้อย Fishing Club ช่องที่มีแต่การแบ่งปัน และในคลิปนี้นะครับคำน้อยก็มีสูตรเหยื่อสูตรเด็ดๆจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ ตามคำเรียกร้องครับ เรียกว่าตามคำเรียกร้องมี request กันเข้ามาเยอะมาก พี่ครับขอสูตรเหยื่อตกปลานิลหน่อยครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าปลานิลเนี่ยเป็นปลายอดฮิตมากเลยนะ แต่ผมต้องบอกงี้ครับว่าที่ต้องรอประวิงเวลานานๆเนี่ย เนื่องจากว่าสูตรที่ผมเคยใช้เนี่ยมันใส่ถึง 23 ตัว 23 ตัวนะฟังไม่ผิดนะ 23 ตัว 23 อย่าง ตัดมาจนเหลือตอนนี้สักประมาณ 5-6 อย่างเท่านั้นครับ อยากรู้มะอยากรู้มะแต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ต้องเกริ่นอย่างนี้กันครับว่าแต่ละที่แต่ละหมายเขามีจุดพีคของเขานะครับเขามีช่วงเวลาที่พีคแล้วก็มีช่วงเวลาที่เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะช่วงพีคเนี่ยคือได้กันเยอะได้กันหาบเลยช่วงที่เอื่อยๆเนี่ยก็ได้กันทีละ2ตัว3ตัวตัว2ตัวก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้ต้องทำการบ้านกันเองนะ มาทำความรู้จักเลยเชื่อว่าเพื่อนๆนะหลายๆคนเนี่ยรู้จักสูตรนี้เป็นอย่างดีไม่มีจกตาแน่นอนครับเพราะว่าสูตรเนี่ยเป็นสูตรวันเดือนปีเกิดของผม4 1 3 2นั่นเองครับ มารู้จักกันซึ่งสูตรนี้นะครับจะมีทั้งหมด3รูปแบบแบบ Safe Cost Medium Cost High Cost ถ้าพูดง่ายๆคือแบบถูกแบบกลางแบบแพงนั่นเองครับมาทำความรู้จักกับแบบถูกกันก่อนดีกว่ามา เอาแบบง่ายๆกระชับได้ใจความเลยนะไม่กินเวลาเยอะนี่แหละ ลำ4ห่อ กากมะพร้าวคั่ว1ห่อ แยมโล3ห่อ ขนมปัง2ห่อ ไฮเกรด3ขีด หัวเชื้อชิป4ขีด อันนี้ผมผ่าแล้วผ่าด้วยลำแล้วก็กากมะพร้าวแห้งนะครับกากมะพร้าวคั่ว ผ่าให้มันป่นเพื่อที่ว่าเราจะผสมเหยื่อได้ง่ายนิดเดียวแล้วแต่หัวเหยื่อของใครมาชื้นหรือว่ามาแห้งแค่ไหนนะบางเจ้ามาแห้งๆแบบผงๆเลยก็ไม่ต้องผ่าเพิ่มโอเคนะ แล้วก็อันนี้เลย ตรงเนี้ยผมบอกเลยนะบางหมายก็ไม่เอาบางหมายก็เอาชิบหายตายป่วงเลยเนี่ย ชูรสกับรสดีนั่นเองครับผมใช้ที่ เหยื่อ1กิโลกรัมเนี่ยผมจะใช้สักประมาณ1ช้อนชาอย่างละ1ช้อนชานะต่อเหยื่อ1กิโลกรัมโอเค แค่นี้แหละต่อไปแบบ medium cost แบบแพงขึ้นมาหน่อยเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ครับตรงนี้ผมก็เคยบอกไปแล้วนะใช้เหยื่อที่เปรียบเสมือนลำ ใช่ไหม4 3 2รอบก่อนอ่ะเปลี่ยนเป็น ลำระเบิด1ห่อ โอเมก้าสูตร2 1ห่อ ต่อไปแบบ high cost หรือแบบแพงขึ้นนั่นเองครับแพงสุดแล้วเนี่ย <laughs> เรียกว่าถ้าฝรั่งได้ยินเนี่ยบอกเลย expensive ก็นี่แหละครับ ลำระเบิด2ห่อ โอเมก้าสูตร2 2ห่อ โอเคอันนี้คือแบบที่แพงที่สุดแล้วส่วนหัวเหยื่อหากเราไม่ใช้หัวเชื้อชิปเนี่ยมีอันอื่นไหมมีครับมีจะแนะนำอย่างนี้เลย มีมัฟฟินสูตร2ใส่ไปเลยครับ2ห่อหรือ เฟียบลุงอดำ2ห่อหรือจะไขว้กันก็ได้ เฟียบลุงอดำ1ห่อมัฟฟินสูตร2 1ห่อหรือหัวเชื้ออื่นๆครับที่เป็นห่อที่เป็นผสมกับขนมปังมาแล้วอ่ะอันนั้นเอามาปั่นให้ละเอียดเข้ากันได้เลยไปเดี๋ยวพาไปผสมเหยื่อ ปีดเอาแบบรวดเร็วเลยนะครับเนื่องจากเครื่องปั่นผมปั่นได้ประมาณสักทีละ3โลเท่านั้นแต่เหยื่อของเราเนี่ยประมาณ7โลฉะนั้นเราจะปั่นทีละครึ่งนะครับลุยเลยแบบรวดเร็วเลย นี่ครับเนื้อเหยื่อที่ได้ ร่วนมากเลยและพร้อมใช้งานเลย หอมๆกลุ่นๆพร้อมที่จะใช้งานได้เลยหน้างานสามารถนำไปแต่งได้เพิ่มนะครับจะใส่ขนมปังแต่งเพิ่มนิดๆหน่อยหรือเพิ่มการแตกตัวด้วยกากมะพร้าวเพิ่มอีกก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะเนี่ยพร้อมใช้แต่เก็บรักษาดีๆหน่อยวิธีเก็บรักษานี่ ไล่อากาศออกให้หมดนะ ปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่เลือกมากมากที่สุดแหละ นะ โดยเฉพาะหมายเขี้ยวๆต้องเก็บเหยื่อดีๆใหม่ๆหอมๆแต่เหม็นก็มีบ้างครับ อย่างที่เห็นเนี่ยผมใส่ไฮเกรดเมื่อก่อนใส่เยอะมาก ใส่แทนหัวเหยื่อเลย ใช้ไฮเกรดเป็นหัวเหยื่อเลย เขาจะมองเลยว่าเหยื่อผมเนี่ยเหม็น แต่ใช้ได้ ก็แปลกเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่า เราต้องการจะพิสูจน์เลยนะเราแค่อยากจะรู้ว่ากลิ่นเหม็นมันใช้ได้หรือเปล่า สรุปเลยเมื่อก่อนอ่ะไม่ได้ใช้หัวเหยื่อเลยใช้เพียงไฮเกรด เฮ้ยไม่ใช่ดิไฮเกรดบวกกับหัวอาหารปลากินพืช หลักๆเลยคือหัวอาหารปลากินพืช นะครับ ไปแต่ละที่แต่ละหมายก็ต้องเช็คด้วยนะครับว่าสถานการณ์เป็นไงทุกที่ทุกหมายเขามีจุดพีคของเขานะหมายช่วงเวลาจังหวะสำคัญมากเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับแต่ละที่เนี่ยเขามีช่วงพีคแล้วก็ช่วงที่มันเรื่อยๆใช่ไหมช่วงพีคเนี่ยปลามันจะกินจัดฉะนั้นอ่ะถ้าเราจองหมายพวกเนี้ยถ้าเราจองหมายพวกเนี้ยข้ามเดือนข้ามปีพอไปถึงจังหวะเราแล้วน้ำมันลดอ่ะน้ำมันไม่ระดับปลามันไม่กินอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับจะไปโทษเหยื่อนะ ต่อมาอุปกรณ์นี่ก็สำคัญมากเช่นกันครับถ้าปลาเกล็ดปลาหลาปลาระแวงเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กๆสายก็ต้องเล็กๆกันความระแวงอย่างสุดสุดสุดความสามารถเลย เทคนิคอันนี้สำคัญมากเลยเทคนิคทั้ง connection ก็เหมือนกันถ้าเรามีเพื่อนที่ไปก่อนแล้วเราไปต่อเนี่ยเราถามเพื่อนได้เลยปลามันกินจุดไหนปลามันเข้าจุดไหนใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่มีเราต้องไปตีสุ่มเองแต่ถ้าหากว่าเราได้ข้อมูลมาว่าเอ้ยเพื่อนบอกปลากินขวาทุ่นนะเรามี10คันแล้วก็ถมสัก6 ถึง 7คันไปทางขวาทุ่นอีก4คัน3คันเราก็ตีสาวเอาประมาณนี้ครับเราก็จะมีโอกาสได้ปลาสูงมาก ขออีกเรื่องนึงครับมีเพื่อนนานๆเนี่ยคอมเมนต์ว่าติดตามทุกเกมไฟเลยนะครับอันนี้จริงเนี่ยเกมไฟเนี่ยไม่ต้องติดตามผมเลยครับไม่ได้ไปแข่งอะไรกับใครมากมายเลยครับจุดไหนที่ดีเนี่ยลงให้เพื่อนลงหมดเลย จุดไหนที่ดีที่ปลากินดีๆให้เพื่อนลงหมดเลยไม่หวงหากว่าเป็นหมายที่ผมไปบ่อยๆเนี่ยผมจะรู้เลยว่าปลามันกินอยู่จุดไหนเห็นได้ชัดเจนอย่างทริปอาจารย์ตุ๋ยหมายไตชวีครับเห็นไหม ผมบอกว่าปลากินทางด้านขวาถ้าให้อาจารย์ไปตีทางด้านขวาปลาก็กินประมาณนั้นและต้องบอกเลยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยเข้าไปฟัดไปไฟกับเจ้าถิ่นเขาเยอะ แฮลก็เยอะได้เยอะกว่าก็มีบ้าง มันก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายครับแค่หัวเหยื่อก็สามารถพลิกเกมได้ครับถ้าไปตกปลานิลเนี่ยผมแนะนำเป็นมะขวิดหวานชิปลูกตาล ชิปมะเดื่อเนี่ยเด็ดมากเลยผมบอกเลยว่ามีเพื่อนนะ request มาให้ผมพาทำด้วยนะแต่เนื่องจากผมไม่มีวัตถุดิบผมจะแนะนำนะท่านหนึ่งที่ผมรู้จักครับเป็นเจ้าพ่อหมักชิปเลยคนนี้ชื่อนะสุรัตน์ช่องคนชนบทหากินหมานเป็นคนอีสานครับมีน้ำใจผมโทรไปถามเนี่ยแกก็แนะนำมา ก็ได้ข้อมูลมาเยอะใครอยากรู้ติดต่อไปสอบถามได้เลยครับรับรองปีด